เป็นมะม่วงเขียวเสวยนะครับ ปลูกมาหลายปีก็ ดูแล้วไม่ได้เกิดประโยชน์ ข้อที่หนึ่ง ไม่แทบไม่ออกลูกเลย ตรงนั้นมันคงจะล่มมั้งเนาะข้อที่สอง ขายไม่ได้ เพราะตอนนี้มะม่วงเนี่ยขายยากมากครับ ก็ตัดออก ตัดทิ้งแล้วก็ ปลูกอย่างอื่นพวกกล้วยดีกว่าขายง่ายๆกล้วยน้ำว้าไงขายได้ เขาเรียกว่าจะลิออกหรือว่าแต่งกิ่งก็ไม่แต่งแล้ว เคยแต่งแล้วไม่ออกลูก ปลูกมาหลายปีครับ ประมาณ เจ็ดแปดปี โค่นไม่ถึงสิบนาที โอ้โหสบายสบาย โค่นไม่ถึงสิบนาที ก็มันจะไว้ทำไมก็ในเมื่อมัน ไม่มีประโยชน์ ส่วนต้นนี้ก็กิ่ง กิ่งนี้มันติดต้นกระท้อน เอาออกซะ ที่เขาแรกซื้อเป็นซื้อพันธุ์เขียวสามรสนะครับ แต่พอมาปลูกแล้วมัน ไม่รู้ยังไงมันกลายเป็นเขียวเสวยธรรมดา โดนหลอกไม่รู้ ที่จะทำลายได้ง่ายมากครับที่จะ สร้างสรรค์ได้ยาก นะ ทุกอย่าง จะทำลายได้ง่ายจริง อันนี้เราก็เก็บ ส่งตลาด ตัวนี้เป็น อ่าพันธุ์ เรียกน้ำดอกไม้สีทองครับแต่ก็ เอาไว้ก็มีมีประโยชน์เหมือนกันนะหนึ่งไม่เป็นลูกสองขายไม่ได้ น้ำดอกไม้เนี่ยต้องห่ออย่างเดียวเลยครับถ้าไม่ห่อนี้ หมดสิทธิ์งั้นเอาออก ปลูกอยู่ตอนนี้น้ำยังฉ่ำอยู่แล้วครับน้ำยัง ปลูกเรานี่ปลูกไม่ปลูกอะไรไม่ได้แค่เตรียมไว้เฉย เพราะแนวโน้มน้ำจะลงเรื่อยๆนะครับ แต่มันลงวันละเซนสองเซน แต่มันพ้นถ้ามันพ้นไอ้ แนวกระสอบทรายแล้วก็ ทำประโยชน์ได้ แต่ก็ยังไม่พ้นนะอุ้ยยุงก็เยอะ แล้วก็ไผ่มันตัดออกอีกครับ ไผ่นี่มัน อ่า ใบมันย้อยลงมาเยอะ เนี่ยไผ่จริงๆกออยู่ในนะครับเนี่ย มันย้อยลงมา ก็ ต้องตัดออก ไผ่กิมซุงเนี่ยมันข้อเสียเดียวก็คือ อ่า ต้นมันไม่ตรงนะครับ ต้นขึ้นไปแล้วมันจะโค้งลงมาย้อยลงมา แล้วแขนงก็ยาวเป็นพันกันหมด เปล่าประโยชน์เหมือนกัน ก็เลยอาจจะต้อง ตัดออกนะครับ ครับก็ โอเคครับวันนี้ก็ โหยุงเยอะมากครับเดี๋ยว จะต้องตัดกอไผ่ออกอีก ไม่งั้นแล้วก็ ถ้าตัดกอไผ่ออกเนี่ย คือตัด กิ่งไผ่นะครับลำไผ่เนี่ยออก อ่ามันจะได้พื้นที่อีกเยอะครับที่จะปลูกที่อื่นแทนตอนนี้น้ำยังไม่แห้งครับ น้ำยังไหลเอื่อยอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวไปดูกัน เนี่ยครับน้ำน้ำเนี่ยมันซึม ที่มันมัน มันยังไม่ล้นคันคันคันน้ำนะครับคันคันกันน้ำ แต่มันก็ซึมเข้ามาอย่างเงี้ยมันก็ไหลมาตลอดเวลาเนี่ยอย่างเงี้ย ไหลตลอดเวลา ถ้าคอยสูบออกเป็นระยะระยะก็ขุดร่องเข้าไป เนี่ยอย่างเนี้ย นี่ก็มีแต่น้ำนะครับเนี่ย อ่า มันซึม มันซึมผ่านกอไผ่ออกมาแนวกอไผ่ออกมา ก็เลยทำให้ ต้นมงต้นไม้ที่เราปลูกไว้เนี่ย แย่กันหมดนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ขุดร่องเดี๋ยวจะขุดเป็นร่องให้เป็นร่องน้ำสักสักร่องนึงให้มันไหลเป็นที่เป็นทางไม่งั้นมันจะไหลลาดอย่างนี้แหละครับ เนี่ย โอเคครับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับครับขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ ครับครับก็สวัสดีครับ